1 นาทีนะครับ keyword คำว่าตื่นธรรมครับเชิญครับ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบ่ได้ปีนี้ปีหน้ามาใหม่ thank you ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ
เอามาว่าดีแท้
ผู้สาวดาวดวงเป็นจังซี่บ่เนาะ
เอาผู้สาวนั่นออกมาว่าดีแท้
เออบ่ได้ปีนั้นปีนี้ปีหน้ามาใหม่ขอบคุณ
เออ โอ้ตื่นทำนี่บ่ได้ปีนี้ปีหน้ามาใหม่เนาะบ่ได้อย่าเนาะ
หมายเลข4นะครับนางสาวมุกดาราธานินวิจิตรหรือน้องไข่มุกจากจังหวัดเลยครับผม
น้องไข่มุกได้ keyword หมายเลข2หมายเลข2ถามว่า keyword ว่าถ้ำผายาเชิญครับ
ค่ะถ้ำผายานับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของพ่อแม่พี่น้องชาวนาด้วงที่มีค้างคาวนะคะออกมามากกว่า1 ล้านตัว เรานะคะสามารถไปเที่ยวนะคะช่วง 5 โมงถึง 6 โมงเย็น สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญเลยของพ่อแม่พี่น้องชาวนาด้วงของเรา น้องไข่มุกเองอยากเชิญชวนทุกท่านทุกคนไปเที่ยวถ้ำผาดำนะคะ Welcome to Naduang Country and please and lucky everyone of to Similar Welcome to enjoy Welcome to your thank you ขอขอบพระคุณค่ะ
Thank you ค่ะหมายเลข5นางสาวจินดารัตน์เพชรพันธ์หรือน้องคอมฟี่จากอุดรธานีอุดีพานอนจาก สาธุ
สาวผู้ดีเมืองอุดรสาวผู้ดีเมืองอุดรธานีหมายเลข5นะคะเนาะ keyword ของสาวงามหมายเลข5หมายเลข11กับคำว่าพหุวัฒนธรรม เชิญครับ
ค่ะพหุวัฒนธรรมนั่นก็คือความหลากหลายทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นศาสนาเชื้อชาติ หรือวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือการแต่งกายค่ะ นั่นคือพหุวัฒนธรรม และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาด้วงก็มีพหุวัฒนธรรม นั่นก็คือเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไทยดำเชื้อชาติไทยพวน และเชื้อชาติไทยใต้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือพหุวัฒนธรรม และอำเภอนาด้วงของเรามีพหุวัฒนธรรมที่หลากหลายมากนครฟี่เองก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาชมว่าอำเภอนาด้วงของเรามีพหุวัฒนธรรมเป็นเช่นไร นี่แหละค่ะคืออำเภอนาด้วงมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 6นางสาวกมลลักษณ์หรือน้องมินนะครับผมขอเชิญ
ต่อไป
เลือก keyword เลยนะครับ
keyword ของสาวงามหมายเลข6ได้หมายเลข13หมายเลข13คือทานน้ำตกท่าสวรรค์เชิญครับ
ทานน้ำตกท่าสวรรค์นะคะ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของอำเภอนาด้วงมินมองว่าเราควรที่จะประชาสัมพันธ์สิ่งนี้ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับตัวมินมินอยากจะขอใช้ความรู้ในการเป็น two way communication ในการเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์หลักยุทธศาสตร์ชาติที่ 20 หรือ Soft Power ผ่าน Product ของท้องถิ่นที่มีอยู่แล้วค่ะ
มีทรัพยากรทางธรรมชาติ ทรัพยากรบุคคล ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น น้ำตกแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่เราควรจะโปรโมทให้คนที่เขาได้อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศได้รับรู้ได้รับเห็น เพราะที่นี่เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมนำชีวิต รวมวิจิตรพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทรัพย์สินหลากไอดินกลิ่นตำนานล้วนเล่าขานความเป็นมาของแผ่นดินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลข 7 ต่อเลยค่ะนางสาววรินทร์
ลำดับต่อไป สาวงามหมายเลข 7
แสงสว่างหรือน้องต้นหอมนะครับผม
keyword ของสาวงามหมายเลข7ได้ลำดับที่12 keyword คือรองเท้านาลีเชิญครับ
ค่ะรองเท้านาลีก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดเลยของเรานั่นคือดอกกล้วยไม้ค่ะมีลักษณะสีเหลืองนะคะขนาดใหญ่มากได้ที่สุดคือ 45 เซนติเมตรและนี่คือดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดเลยและอำเภอนาด้วงค่ะต้นหอมนะคะอยากให้ทุกท่านช่วยกันสืบสานรักษาและต่อยอดแล้วอย่าลืมบอกต่อสิ่งดีๆของบ้านเราให้ที่อื่นได้มาเที่ยวได้รู้จักสิ่งดีๆของอำเภอนาด้วงของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไงจ๊ะ
นางสาวฟ้านภาปัทมภูวดลหรือน้องฟ้าจากจังหวัดเลยบ้านเฮานี่แน่ว
keyword ของสาวงามหมายเลข8ได้ลำดับที่3 keyword คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เชิญครับ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะนั่นก็คือความเท่าเทียมบนสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเพศเชื้อชาติสีผิวทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันไม่มีใครดีไปกว่าใครไม่มีใครดีไปซะทั้งหมดและไม่มีใครเลวไปซะทั้งหมด ค่าความเป็นมนุษย์ของคุณนั้นจะสูงจะต่ำอยู่ที่การกระทำไม่ใช่คำว่าเพศขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข9
เล่งตายเล่งตาย
แร่งตาย
มาจากปัตตานี
แจ็คตาย keyword
หมายเลข 9 นางสาวมนการดาภักดีดำรงหรือน้องภูมิใจ
หมายเลข9 คีย์ เลือกได้ keyword ลำดับที่5กับ keyword ที่ถามว่าหลวงตาคำมูลเชิญครับ
ค่ะหลวงตาคำมูลคือเจ้าอาวาสแห่งวัดที่นี่ค่ะเป็นเจ้าอาวาสคนเก่านะคะที่ได้สวรรคตไปแล้วซึ่งท่านนะคะได้สร้างความรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและสร้างความตระหนักรู้ให้กับพุทธศาสนิกชนไทยของเราได้รู้จักคำว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบสุขนั่นคือหลักโอวาทปาติโมกข์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะสิ่งนี้นะคะได้เน้นย้ำและสอนให้เราทุกคนทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยที่นับถือศาสนาพุทธให้รู้จักการทำดีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสะสมเสบียงบุญนี่แหละค่ะคือความศรัทธาที่หล่อหลอมให้เราทุกคนได้มายืนณแห่งนี้ค่ะศรัทธาอภรณังเศรษฐังศรัทธาเป็นอาภรณ์อันประเสริฐขอบคุณค่ะ
สา
ขอบคุณค่ะสา
หมายเลข 12 นางสาวตีอักษรกลิ่นเกษรหรือน้องลูกตาลจากจังหวัดเลยนี่แน่ลูกตาล
ไทยเลยมือตัวหน่อย
ไทยเลยจ้าบ้านให้ตาจ้า
ไทยเลยได้ไม่เลขหนึ่ง keyword ตัวน่ะถามว่านายพรานด้วงเชิญครับ
จ้า
ค่ะสำหรับนายพรานด้วงก็คือเป็นนายพรานที่ออกล่าสัตว์ป่าและชื่อของทุ่งนาด้วงก็มาจากนายพรานด้วงเป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านนาด้วงค่ะและน้องลูกตาลนะคะอยากให้ทุกคนสืบสานประวัติของนายพรานด้วงและน้องลูกตาลนะคะเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่หน้าแห่งนี้จะช่วยกันสืบสานและช่วยกันประชาสัมพันธ์อำเภอนาด้วงของเรา ให้ดังไปทั่วโลกและนาด้วงก็ยังเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ หมายเลข 13 นางสาวปาลาตีปัญญากุลหรือน้องน้ำฟ้าจากจังหวัดเลยนี่จ้า
หมายเลข ได้ keyword ลำดับที่7จรรยาบรรณสื่อ เชิญครับ
ค่ะจรรยาบรรณสื่อนะคะ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าข่าวต่างๆมีดราม่าเกิดขึ้นมาทุกวันน้องน้ำนะคะอยากจะฝากทุกคนค่ะเรื่องการเสพข่าว และการขายข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปหมายเลข 14
หมายเลข14หมายเลข14 นะคะ
นางสาวพิมนิพาพิมประภาดาหรือน้องโรสนะครับผม
keyword ลำดับที่4สังคมผู้สูงวัย เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา
สังคมผู้สูงวัยขอบคุณค่ะ เพราะว่าฉันว่าท่านได้สูงวัยนะคะ ลำดับ keyword ลำดับที่6เจ้าปู่ภูข้าวเชิญครับ
ค่ะเจ้าปู่ภูข้าวนะคะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอนาด้วงนะคะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีพิธีจัดบูชาเจ้า
เจ้าปู่
ปู่นาข้าวนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนาด้วงนับถือและสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะน้องทิพย์ก็ขออยากให้พ่อแม่พี่น้องอนุรักษ์ประเพณีแบบนี้สืบต่อไปขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะต่อไปสาวงามหมายเลข17ค่ะ สาวงามหมายเลข17นะครับจาก keyword ที่เธอเลือกเครื่องนกเครื่องวายนะคะปานจับสลากทหารเนาะกันเนาะ
หมายเลข 17 นางสาวกันนิฐาธรรมบุตรหรือน้องแครอทจากศรีสะเกษกันเองครับผม
คำถามได้หมายเลข9ศรีสะเกษไปกันแล้วหมายเลข9กฐินสามัคคีเชิญค่ะ
ค่ะกฐินสามัคคีของอำเภอนาด้วงนับเป็นงานบุญที่สำคัญที่จัดขึ้นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลออกพรรษา ระหว่างเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงที่ประเพณีไทย และเป็นช่วงเวลาที่ดีตามศาสนาที่พระสงฆ์สามารถรับผ้ากฐินได้ และนอกจากนี้กฐินสามัคคียังเป็นโอกาสอันดีงาม ที่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาด้วงของเราจะได้สร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำผ้าป่า การถวายผ้ากฐิน การฟ้อนรำและก็การฟังเทศนา และนอกจากนี้กฐินสามัคคีที่อำเภอนาด้วงก็เป็นมากกว่าการทำบุญ แต่เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และการสามัคคีเป็นปึกแผ่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะน้องลูกเต๋า
นางสาวเด่นฟ้ามีชัยนะครับผม
ได้ keyword ลำดับที่ 14 กับ keyword ที่บอกว่า ระบบอุปถัมภ์เชิญครับ
ค่ะ ระบบอุปถัมภ์นะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าระบบอุปถัมภ์เนี่ยมีอยู่ทุกพื้นที่ การอุปถัมภ์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะที่เราจะเห็นที่เป็นข่าวดังมากๆเลยนั่นก็คือคู่สองคู่พี่อาสองคู่นะคะ คู่หนึ่งนะคะที่กำลังจะแต่งงานกัน และมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นระบบอุปถัมภ์ได้ให้เห็นว่าระบบอุปถัมภ์เนี่ยถ้าใช้ในทางที่ผิดก็จะไม่เกิดประโยชน์ ในฐานะที่น้องลูกเต๋านะคะเคยเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 52 จังหวัดเลย ซึ่งเป็นโรงเรียนในระบบอุปถัมภ์นะคะที่อุปถัมภ์จากพระบาที่อุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 น้องลูกเต๋าจึงเล็งเห็นว่านี่แหละค่ะคือพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านเนี่ยได้อุปถัมภ์เด็กๆยากจนทุกท่านในพื้นที่จังหวัดเลย ให้มีที่เรียนรู้ ให้มีที่พักอาศัยและเติบโตและเป็นอนาคตของชาติ นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของระบบอุปถัมภ์ที่เกิดประโยชน์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ